Two Minutes The Great Barrier Reef ทำความรู้จัก The Great Barrier Reef ประเทศปะการังภายใน สอง นาที รู้กันไหมครับ ปกติแล้วแนวปะการังทั่วโลกจะแบ่งออกด้วยกัน สาม ประเภท คือ หนึ่ง Fringing Reef Fringing Reef คือแนวปะการังที่เกิดขึ้นตามชายฝั่ง ซึ่งเราสามารถพบได้ตามบริเวณน้ำตื้น บริเวณรอบชายฝั่ง ซึ่งเป็นแนวปะการังที่สามารถพบได้ง่ายที่สุด สอง Barrier Reef Barrier Reef เป็นแนวปะการังที่อยู่นอกชายฝั่งออกไป เกิดขึ้นจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น และ Barrier Reef ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือ The Great Barrier Reef ที่อยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย และที่รายการเถื่อนTravelของเราไปถ่ายให้ทุกคนได้ดู สาม Atoll Atoll เป็นแนวปะการังที่อยู่ลึกและไกลจากชายฝั่งมาก ว่ากันว่า The Great Barrier Reef มีอายุมากถึง ห้าแสน ปี นอกจากนั้นแล้ว The Great Barrier Reef ยังมีพื้นที่มากถึง สามแสนสี่หมื่น ตารางกิโลเมตร และยาวมากถึง สองพันสามร้อย กิโลเมตร ว่ากันว่าหากเราอยู่นอกโลก เรายังสามารถมองเห็น The Great Barrier Reef จากนอกโลกได้ และหากจะให้ยกตัวอย่างง่ายๆ หากเราเทียบขนาด Great Barrier Reef กับสนามฟุตบอล เราจะได้สนามฟุตบอลมากถึง เจ็ดสิบ ล้านสนาม หรือ The Great Barrier Reef มีขนาดเทียบเท่ากับประเทศญี่ปุ่น อิตาลี เยอรมัน และประเทศมาเลเซีย และไม่ใช่แค่ภายนอกเท่านั้น ภายใน The Great Barrier Reef ยังเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์มากมาย ประกอบด้วยแนวปะการังมากถึง สามพัน แนว มีปลามากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ชนิด และปะการังมากถึง หกร้อย สายพันธุ์ นอกจากนั้นในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง The Great Barrier Reef ยังถูกรองรับโดยยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกอีกด้วย อย่างไรก็ตามในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมา The Great Barrier Reef ได้เกิดเหตุการณ์วิกฤตครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งก็คือการฟอกขาวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นมาแล้ว สาม ครั้ง และการฟอกขาวในปี สองพันยี่สิบ ถือได้ว่าเป็นการฟอกขาวที่ร้ายแรงที่สุดเลยก็ว่าได้ และหากใครสนใจอยากรู้เรื่อง The Great Barrier Reef มากกว่านี้ เราขอเชิญชวนให้ทุกคนดู เถื่อนTravel อี พี สามสิบหก The Great Barrier Reef ประเทศปะการัง